เซซาเร โมริ มือปราบพันแกร่ง ในยุคสมัยหนึ่งที่เกาะซิซิลีประเทศอิตาลีเต็มไปด้วยเหล่ามาเฟียมากมายนะครับ ทางรัฐบาลในตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่ามันเยอะเหลือเกิน เขาก็เลยส่งมือปราบระดับพระกาฬเข้าไปเก็บเข้าให้นะครับ งานนี้บอกได้เลยครับว่าสั่นสะเทือนกันทั้งแผ่นดิน เรื่องราวต่อไปนี้จะพูดถึงชายคนหนึ่งชื่อว่าเซซาเร โมริ มือปราบในตำนานตำรวจน้ำดีคนหนึ่ง ในวัยเด็กแกนั้นก็อาศัยอยู่ในบ้านเมตตานะครับ เนื่องจากว่าเขาไม่มีพ่อแม่ญาติพ่อแม่พี่น้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ โตมาได้สักหน่อยก็สมัครเข้าเรียนที่โรงเรียนทหาร ในช่วงเวลานั้นแกก็ไม่ค่อยมีรายละเอียดมากเท่าไหร่นะครับ ในระหว่างที่รับราชการทหารดีๆ ก็ไปเจอกับสาวคนหนึ่งชื่อว่าแองเจลิน่าซันวี ดูเหมือนว่าทั้งสองจะรักกันดีนะครับ เพียงแต่ว่าเซซาเรอยากจะแต่งงานกับสาวนะครับ แต่ไม่มีเงินไปขอ เขาก็เลยถูกลงโทษตามวินัยทหารไป เพราะว่าในสมัยนั้นมันเป็นกฎนะครับ ใครก็ตามที่อยากจะแต่งงานต้องมีสินสอด ถ้าไม่มีถือว่ามีความผิด มันเป็นความเชื่อของคนสมัยนั้นนะ ส่งผลให้เซซาเรถูกปลดจากราชการทหารไป แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ยอมแพ้ เขาสมัครเป็นตำรวจที่บ้านเกิดตัวเองจนกระทั่งไปประจำการครั้งแรกที่เมืองลาเวน่า และก็ย้ายไปอีกที่ที่เมืองราปานี ในตอนนั้นเขาได้สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองมากมายนะครับด้วยการจับโจรป่าเปาโล ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาชาวบ้านก็รู้จักเขามากยิ่งขึ้น ยิ่งดังมากเท่าไหร่ก็โดนย้ายไปอยู่เมืองฟลอเรนซ์ในปี 1915 ในตอนนั้นอิตาลีประสบปัญหามาเฟียเต็มเกาะโดยเฉพาะเกาะซิซิลีนี่แหละโคตรเยอะเลย เรียกได้ว่าเป็นแหล่งรวมซูเปอร์สตาร์มาเฟียในที่เดียว อย่างโจโรโนโจบาน่าหากินกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ด้วยการรีดไถชาวบ้าน โดยความเป็นมาของมาเฟียอิตาลีเกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 19 เนื่องจากกฎหมายการเปลี่ยนแปลงที่ดิน ประชาชนทั่วไปหรือชาวบ้านสามารถจับจองที่ดินเป็นของตัวเองได้ จากเมื่อก่อนมีแต่เจ้าขุนมูลนายเท่านั้นที่มีสิทธิ์ ดังนั้นแกไม่มีสิทธิ์ทำให้ชาวบ้านครอบครองที่ดินกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย จากหลักพันกลายมาเป็นหลักหมื่น แล้วมันก็ตามมาด้วยปัญหาข้อพิพาทกันเรื่องที่ดิน ไถคันแทชาวบ้านไปเรื่อยๆนะครับ ไถไปสัก 4-5 ปีก็ได้มาแล้วไร่หนึ่ง อันนี้อย่าหาทำนะครับ ฟ้องกันมาเยอะแล้ว พื้นที่ไหนไม่มีหลักเขตก็หวานเจี๊ยบครับ บางคนโดนพวกมาเฟียนี่แหละบุกเอาที่ดินง่ายๆ อาศัยกำลังเยอะ ยิ่งเป็นพื้นที่เกาะซิซิลีนะยิ่งแล้วใหญ่ไปเลย เพราะในช่วงเวลาดังกล่าวตำรวจก็ไม่ค่อยมีทั่วทั้งเกาะมีตำรวจอยู่เพียงแค่ 350 คน บางพื้นที่อันตรายเข้าไม่ถึงหลังเขานู่นแหละ เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้ ชาวบ้านไม่สามารถพึ่งพาตำรวจได้อีกต่อไป พวกคุณนางหรือพวกชาวบ้านที่พอมีตังหน่อยนะครับ จึงพากันหาทางออกด้วยการจ้างเหล่าพิโตเนี่ยแหละพร้อมกับอาวุธ ให้เข้ามาคุ้มครองทรัพย์สินของพวกเขา เช่นเจ้าของไร่ส้มจ้างพี่โตมาดูแล เพราะว่าเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วโจรป่าจะเข้ามาปล้นมาขโมย โดยการแก้เกมของชาวบ้านนะว่าตรงประเด็น ไม่เพียงแค่ปกป้องทรัพย์สินของชาวบ้านได้ แถมชายฉกรรจ์เหล่านี้ยังสามารถเอาของที่ถูกขโมยมาได้นะ เอาไปคืนให้กับชาวบ้าน เรียกได้ว่าจ้างนักเลงเข้ามาคุ้มครองตอบโจทย์กว่าไปแจ้งตำรวจอีก ทำให้ความเชื่อมั่นของตำรวจในช่วงเวลานั้นตกต่ำถึงขีดสุดจนพากันหันไปจ้างนักเลงมาคุ้มกันแทนแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับการว่าจ้างนักเลงให้เข้ามาคุ้มกันก็ใช่ว่าจะมีเรื่องดีๆพวกเขาก็มีข้อเสียเช่นเดียวกันเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วกลุ่มนักเลงมักจะเป็นพวกอาชญากรหรือเคยก่อคดีเรื่องไม่ดีมาก่อนดังนั้นลึกๆแล้วชาวบ้านก็ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่วันดีคืนดีชาวบ้านที่จ้างมาอาจจะโดนเล่นเองก็ได้ในเวลานั้นเริ่มมีการใช้คำว่ามาเฟียเกิดขึ้นนะครับเพื่อเรียกแทนกลุ่มนักเลงที่เข้ามาคุ้มกัน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเหล่ามาเฟียก็เพิ่มขึ้นสูงบนเกาะซิซิลีจนเหตุการณ์ยิ่งเลวร้ายมากขึ้นไปอีกเมื่อสงครามโลกครั้งที่1จบลงอดีตทหารของอิตาลีผันตัวมาเป็นมาเฟียซะเองซึ่งถือได้ว่าเป็นมาเฟียที่มีประสบการณ์ทั้งด้านการรบและการใช้อาวุธปืนเป็นพิเศษมันก็เลยทำให้คราวนี้ตำรวจไม่กล้าเข้าไปยุ่งกิจการมาเฟียอิตาลีสมัยนั้นจะแตกต่างกันออกไปจากหนังที่ไม่ได้ทำตัวเท่ไปวันๆเพียงอย่างเดียวพวกที่กากๆหน่อยก็เอาไปเฝ้าสวนพวกที่เก่งหน่อยก็เอาไปปล้นชาวบ้านเช่นการขโมยวัวม้าขูดรีดชาวบ้านทำให้ช่วงเวลาดังกล่าวมาเฟียซิซิลีมีอำนาจมากกว่าตำรวจสามารถปกครองได้ทั่วทั้งเกาะจนมันพัฒนาไปสู่อาชญากรรมระดับชาติในเวลาต่อมาครับในช่วงปี 1919 ทางตำรวจอิตาลีเริ่มอยู่ไม่ได้แล้วทางตำรวจก็พากันระดมหาคนที่มีประสบการณ์เข้ามาเก็บงานมาเฟียซึ่งในขณะนั้นมีเซซาโรโมรินะครับถูกเรียกตัวด่วนไปยังเกาะซิซิลีเขาถูกขอร้องให้เข้าไปปราบปรามเหล่ามาเฟียบนเกาะในตอนนั้นเขาอยู่ที่คาตาเบลตาทางตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะซิซิลีสถานที่แห่งนั้นเคยมีนายตำรวจคนหนึ่งนะครับเข้าปราบปรามมาแล้วแต่พยายามเท่าไหร่ก็ทำไม่ได้สักทีสุดท้ายนั้นก็ตกมาอยู่ในเคสของเซซาเล เมื่อเขาได้รับมอบหมายแล้วก็ได้โชว์ skill ปราบมาเฟียให้ดู เอาดูซาพยาแขกทั้งหลาย โดยปฏิบัติการเขาจะมีอยู่ 2 อย่างนั่นก็คืออย่างแรกคือตัด supply และ connection ของเหล่ามาเฟีย เริ่มมาจากปลดตำรวจที่กินส่วย เพราะแหล่งรายได้ส่วนใหญ่ของพวกมันจะอยู่ที่ตำรวจนะครับ 2 คือการปิดล้อมพื้นที่ แบบเดียวกับการปิดเขาล่างเสียแป้งนั่นแหละ ห้ามไม่ให้ใครเข้าออกพื้นที่ จนเหล่ามาเฟียเริ่มทนไม่ไหวเดี๋ยวมันก็ออกมา จากนั้นมาเฟียก็จัดเต็มเลยครับหรือไม่ก็อดอยากตายกันเอง เมื่อมาเฟียทนไม่ได้เดี๋ยวมันก็เปิดฉากยิงกันเองครับ แน่นอนครับว่าในตอนนั้นมาเฟียกลับกลายมาเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ทางตำรวจที่นำโดยเซซาเลมีชั้นเชิงมากกว่าทั้งอาวุธและกองกำลัง กลยุทธ์ที่ต่อสู้ทั้งตอนเช้าและตอนดึกผลจากการสู้ทั้งสองช่วงเวลานะครับทำให้กลุ่มมาเฟียเริ่มอ่อนล้า และความพร้อมทางด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ก็ไม่มี สุดท้ายนั้นก็พากันหนีไปอยู่ในเมืองเช่นหนีลงใต้ดินซ่อนตัวในเมืองห้องลับและอื่นๆอีกมากมาย แต่ทางเซซาเลก็ไม่ยอมให้หนีไปง่ายๆ เมื่อเขารู้ข่าวนะครับก็จะส่งตำรวจนี่แหละไปเคาะบ้านทุกหลัง ไล่ทุบกำแพงที่คิดว่าเป็นช่องลับทิ้งหมด ใครก็ตามที่หลบอยู่ใต้ดินก็จะโดนไฟเผา เมื่อทนความร้อนไม่ไหวก็ออกมามอบตัว ปฏิบัติการของเซซาเรในตอนนั้นสามารถจับมาเฟียได้มากถึง 300 ชีวิตครับ สร้างชื่อเสียงให้กับเขาเป็นอย่างมากเลย แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะ เพราะว่าเหล่ามาเฟียที่เซซาเรจับไปนะ เป็นเพียงแค่ตัวเล็กตัวน้อย แต่มันก็ยังมีอีกด้านหนึ่งที่ถูกปกคลุมไปด้วยมาเฟียล้วนๆเลย หลังจากปฏิบัติการบนเกาะมาได้ 1 ปีเต็มนะครับ เซซาเรถูกเรียกตัวกลับแผ่นดินใหญ่ ในงานนี้เขาถูกย้ายไปอยู่ที่เมืองตูริน แล้วถูกแต่งตั้งให้เป็นนายอำเภอแห่งโบโลญญาในตอนนั้นอิตาลีค่อนข้างเข้มงวดกับความรุนแรงเป็นอย่างมากนะครับ เซซาเรก็ควบคุมที่นี่มาได้ 2 ปีจนกระทั่งเขาไปมีเรื่องกับนักการเมืองท้องถิ่นนะครับ ก็สู้ไม่ได้อะถูกบีบบังคับให้ออกจากตำแหน่งไป แต่เขาก็ไม่ได้ขัดขืนอะไรนะ คอยดูเถอะถ้าไม่มีกูที่นี่นะเละแน่นอน เขาก็เลยเฟดตัวออกมาเงียบๆและอยู่กับเมียที่เมืองฟลอเรนซ์นะครับ เพียงแต่ว่าเรื่องราวความรุนแรงก็ยังไม่จบลงง่ายๆ เมื่อเบนิโต มุสโสลินีผู้นำพรรคนิยมฟาสซิสต์เข้ามาเป็นผู้นำรัฐบาล ในช่วงปี 1924 เบนิโต มุสโสลินีเดินทางไปเยี่ยมเกาะซิซิลีนะครับ ไปเยี่ยมชาวบ้าน แต่ในตอนที่เขาเดินทางไปนั้นมีทั้งตำรวจล้อมหน้าล้อมหลัง ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับชาวบ้านบนเกาะสุดๆเลย ถ้ามาแล้วยุ่งยากขนาดนี้มึงไม่ต้องมานะทีหลังอ่ะแล้วมันก็ไปเข้าหูกับมาเฟียท้องถิ่นชื่อว่าฟรานเซสโก กุชเชียนะครับ ฟรานเซสโกก็ออกมาด่ามุสโสลินีเลย มึงไม่ต้องเอาตำรวจมาเยอะขนาดนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวกูจะคุ้มครองพวกมึงเองเอาป่ะ เมื่อมุสโสลินีได้ยินแบบนั้นก็เกรียนแตกนะครับ มึงเป็นใคร เป็นแค่นักเลงกากๆแต่สะเออจะปกป้องพวกกูอย่างนั้นเหรอ พวกกูนี่รัฐบาลนะเว้ย แน่จริงก็เข้ามาแหละ เหตุการณ์ดังกล่าวคะแนนความนิยมของมุสโสลินีตกฮวบเลยนะครับ เพราะมันแสดงถึงความสามารถในการปราบมาเฟียไม่ได้ในช่วงเวลาดังกล่าวมาเฟียบนเกาะซิซิลีดิสเครดิตพรรคมุสโสลินีแทบไม่เหลือเป็นขี้เลย เหตุการณ์ก็คือมุสโสลินีจะพยายามปราบมาเฟียบนเกาะให้ได้ อันนี้เป็นนโยบายที่พวกเขาเลือกนะ แต่ในตอนนั้นกรมตำรวจก็ไม่กล้าพอที่จะลุกขึ้นสู้กับมาเฟีย แล้วชาวบ้านจะพึ่งใครได้หรอวะ สุดท้ายนั้นเซซาเรก็ช่วยด้วย การกลับมาในงานนี้เซซาเรถูกแต่งตั้งให้เป็นนายอำเภอประจำเมืองเปเลโมบนเกาะซิซิลี เขาได้รับอำนาจพิเศษมากมายให้กับเขานะครับ คือเขาสามารถตัดสินใจได้เลยว่าจะทำอะไรที่นี่ การให้อำนาจแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเซซาเรนะครับบอกแหละเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ท่านผู้นำขอมาก็จัดให้ เซซาเรเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 1925 เพียงแค่ 2 เดือนแรกเขาเก็บมาเฟียไปแล้วมากกว่า 500 นายนะครับด้วยความโหดป่าเถื่อนเข้าจัดการแบบนี้ มันก็มีมาเฟียบางกลุ่มเสนอเงินให้กับเขามากมายนะครับ แต่ด้วยความที่เซซาเรนี่แหละเป็นตำรวจตรงฉินแบบจัดๆ เอาเงินมาให้กูเหรอกูจับแหละ เป้าหมายของเขาคือบ่อนทำลายแก๊งมาเฟียสิ้นซากบนอิตาลี สร้างความเชื่อมั่นให้กับวงการตำรวจอีกครั้ง เซซาเรปลูกฝังให้ชาวบ้านเลิกตกเป็นเหยื่อเครื่องมือเหล่ามาเฟียได้แล้ว หยุดจ่ายเงินคุ้มครอง หยุดส่งสวย แต่ชาวบ้านจะไปทำอะไรได้นะครับ เพราะว่าเขาย่านมาเฟียมาซอยคอยแน่ หากโดนกลุ่มมาเฟียกวนตีนที่หน้าร้านก็ขอให้โทรแจ้งตำรวจได้แหละ เดี๋ยวตำรวจจะเข้ามา ในเดือนมกราคมปี 1926 เซซาเรสืบทราบมาว่ามาเฟียเส้นสายระดับบิ๊กๆอยู่กันที่เมืองกันจีหมดแหละซึ่งเป็นกลุ่มที่ชอบปล้นสัตว์ชาวบ้านในฟาร์มและธุรกิจใต้ดินอีกมากมายซึ่งทำกันมาเป็นล่ำเป็นสันตั้งแต่รุ่นพ่อนั่นแหละเพียงแต่ว่าการเข้าปราบปรามในเมืองดังกล่าวมันก็ไม่เหมือนกับครั้งที่แล้วมาเนื่องจากมาเฟียในท้องถิ่นนี้มีนักการเมืองร่วมด้วย ถึงแม้ว่าเขาจะมีอำนาจมากมายขนาดไหนแต่ถ้าเข้าไปแบบโง่ๆก็อาจจะโดนได้เช่นกันก่อนวันบุกจับเขาก็รวบรวมหลักฐานนานพอสมควรเลยนะครับว่าจะเอายังไงดีวะทั้งการสืบพยานหลักฐานเล่าปากต่อปากเมื่อรวบรวมมาได้แล้วก็ใช้หลักปฏิบัติ2วิธีเช่นเดิมเซซารีไล่ตัด connection การส่งเสบียงใครขายของหรือขายอาวุธให้กับกลุ่มมาเฟียนะจับหมดไม่สนลูกใครในตอนนั้นข่าวการตีเมืองของเซซาเรระบาดไปทั่วทั้งเมืองครับตำรวจในเมืองมากกว่า800นายพร้อมบุกจนมันไม่มีมาเฟียหน้าไหนกล้าเข้ามาเล่นกับเขาเลยในเวลาดังกล่าวนะครับเซซาเรปิดล้อมพื้นที่ห้ามเข้าออกจากนั้นก็เริ่มปฏิบัติการเคาะบ้านมาเฟียข่าวการตีเมืองกันจีของเซซาเรกลายมาเป็นข่าวหน้าหนึ่งไปทั่วทั้งอิตาลีเพราะว่าเมืองดังกล่าวถือว่าเป็นหัวใจของเหล่ามาเฟียมันมีทั้งตลาดมืดซื้อขายอาวุธแลกเปลี่ยนผิดกฎหมายที่ขโมยมาก็มีเหมือนกันเซซาเรแสดงให้ชาวบ้านเห็นแล้วว่าถ้าเขายังอยู่นะไม่ต้องกลัวมาเฟียอีกต่อไปเซซาเรถูกตั้งฉายาว่า Iron Prefect หรือนายอำเภอเหล็กผู้ต่อสู้กับมาเฟียโดยไม่กลัวอิทธิพลเถื่อนในระหว่างที่เซซาเรประจำการบนเกาะซิซิลีนะครับเขาจับกุมชาวบ้านและชาวแก๊งที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้มากถึง 11,000 คนแต่การจะจับคนมากมายขนาดนี้ยัดใส่กรงก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะนอกจากภาคสนามแล้วงานบนโต๊ะเขาก็ต้องทำเช่นกันเขามีเอกสารกองเป็นตับเลยครับมากกว่าหมื่นฉบับและสำนวนคดีที่ต้องอ่านเรียกได้ว่างานมากมายขนาดนี้พร้อมส่งให้ศาลพิจารณาคดีการกวาดล้างมาเฟียครั้งใหญ่ส่งผลให้อาชญากรรมลดลงเร็วเป็นอย่างมากรวมไปถึงแก๊งมาเฟียต่างๆก็เริ่มหายตายจากถ้าจะหากินบนเกาะนี้ก็ยากลำบากนะดังนั้นมาเฟียจึงพากันย้ายออกนอกประเทศนะครับโดยประเทศที่พวกเขาเลือกนั่นก็คือสหรัฐอเมริกานั่นเองโดยมีมาเฟียชื่อดังอย่างโจเซฟโบนันโดหนีไปยังเมืองนิวยอร์กจนกลายมาเป็นมาเฟียอิตาลีผู้โด่งดัง ส่วนงานนี้มุสโสลนีก็ได้หน้าไปเต็มๆนะครับเพราะถือว่าเป็นนโยบายที่ตนเองเคยพูดไว้มาเฟียเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับผมถ้าเลือกผมเข้ามานะมีกินมีใช้มีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันพี่น้องก็นั่นแหละครับมุสโสลนีรับจบในระหว่างที่เซซาเรหาหลักฐานเขาก็พบว่าสมาชิกแก๊งฟาสซิสต์บางส่วนนะครับรับส่วยมาจากมาเฟียพูดง่ายๆว่าเซซาเรเจอตอเต็มๆครับงานนี้เซซาเรต้องเลือกระหว่างดับเครื่องชนหรือหาหลักฐานเล่นงานคนในพรรคมุสโสลินีด้วยความที่เขาเชื่อมั่นในหลักฐานและความยุติธรรมของศาลครับเขาก็เลยดับเครื่องชนมาซะเลยเพียงแต่ว่าโชคไม่ได้เข้าข้างคนดีเสมอไปเนื่องจากมันเป็นคดีที่มีความพัวพันหลายๆฝ่ายจนผู้มีอำนาจหลายๆส่วนนะครับส่งมือปืนไปยิงเมียเซซาเรแต่ก็พลาดมาได้ทำให้เซซาเรถูกปลดจากตำแหน่งเพราะเล่นของสูงเกินไปในปี 1941 เซซาเรเกษียณตัวเองอีกครั้งที่เมืองอูดิเน่และเสียชีวิตด้วยโรคชราภาพไม่กี่ปีต่อมา เรื่องราวของเซซาเรโมรินะครับไม่นานคนเขาก็ลืมหายตายจากไปอิตาลีเพราะว่าอิตาลีเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่2เมื่อสงครามจบระบบฟาสซิสต์ล่มสลายกลุ่มมาเฟียลดจำนวนลงอย่างมากในอิตาลีเหลือเพียงแค่ไม่กี่กลุ่มแต่ที่อย่างนั้นกลุ่มมาเฟียก็เริ่มฟื้นฟูตัวเองอย่างช้าๆและก็เริ่มกลับมามีบทบาทในสังคมไม่กี่ปีต่อมาเมื่อถึงเวลานั้นเรื่องราวของนายอำเภอเหล็กแห่งเกาะซิซิลีจะกลับมา comeback อีกครั้งหรือไม่เพราะงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่น้อง